Lovely Sakura ภูมิใจเสนอ นักสืบโคแตงค่ะ วันนี้เราจะมาสืบและเจาะลึกเบื้องลึกเบื้องลับของเกม Sakura School Simulator อีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อประเด็นที่เชื่อว่ามีหลายๆคนสนใจอย่างแน่นอน อามิพูดกับพี่เหมียวแคทบัตเลอร์นะคะว่า คุณรู้ไหมว่าอดีตอาจารย์ใหญ่อยู่ที่ไหน เขาหายตัวไปใช่ไหม จากคำถามเนี้ยมีความเป็นไปได้หลายอย่างที่ทำให้เธอถามแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ เหตุผลที่อามิฟูจิสึอาจถามแบบนี้ เป็นไปได้ว่าเธออาจจะสงสัยอะไรบางอย่าง การที่เธอถามตรงๆนะคะว่าเขาหายไปใช่ไหม แสดงว่า เธออาจจะรู้เบาะแสบางอย่าง หรือเคยเห็นสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ที่หายไปค่ะ เช่น อาจารย์ใหญ่หายตัวไปโดยไม่มีคำอธิบาย หรืออาจจะมีเหตุการณ์ลึกลับ เคยเกิดขึ้นในโรงเรียนซากุระก็เป็นได้ พี่เหมียวแคทบัตเลอร์เนี่ยอาจเป็นผู้ใกล้ชิด หรือรู้ข้อมูลมากที่สุด ด้วยความที่ว่าพี่เหมียวแคทบัตเลอร์มีตำแหน่งพิเศษในเกมนะคะ และมักจะอยู่เบื้องหลัง หรือคอยดูแลโรงเรียน ตัวละครอื่นๆ อาจมองว่าเขาเนี่ยน่าจะรู้มากที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือบางทีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจหรือ quest ในเกมค่ะ ใน Sakura School Simulator บางครั้งอาจจะมีบทสนทนาที่เป็นเบาะแสของ quest ย่อยอยู่ ซึ่งการพูดจาแบบนี้อาจกระตุ้นให้ผู้เล่นเริ่มต้นการสืบหาความจริงเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ที่หายไป หรือไม่อามิเนี่ยอาจจะเคยมีความสัมพันธ์บางอย่างกับอาจารย์ใหญ่นะคะ อาจเคยเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิด หรือมีอดีตที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ใหญ่ที่หายไปทำให้เธอเป็นห่วง หรือไม่ก็เริ่มตั้งข้อสงสัยข้างต้นนั่นเอง แล้วเธอรู้เบาะแสอะไรไหม เธออาจจะรู้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น เคยเห็นอาจารย์ใหญ่ครั้งสุดท้าย ได้ยินข่าวลือ พบหลักฐานบางอย่างที่คนอื่นไม่ทันได้สังเกต หรือว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าอามิเนี่ยเธอรู้เบาะแสจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพียงแค่คำพูดถามลอยๆ ลองคุยกับเธอหลายๆรอบดูก็ได้นะ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้ตัวพี่เหมียวแคทบัตเลอร์นะคะ เพราะเธอจะถามกับพี่เหมียวคนเดียวเท่านั้นนะ สังเกตสถานที่ที่เธออยู่ค่ะ หรือไม่ก็สำรวจโรงเรียนเพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับอดีตอาจารย์ใหญ่ที่หายไป และนี่ก็คือข้อมูลที่พี่แตงกวาเนี่ยหามาได้นะคะ ใครมีข้อมูลอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะ แบ่งปันและแชร์กันได้เลย เผื่อน้องๆอาจจะมีไอเดียดีๆ ที่สามารถสืบหาตัวเขาได้ก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคอนเทนต์แนวนี้ต่อไปนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปเจาะลึกอะไรเกี่ยวกับเกมนี้อีก ก็รอติดตามชมกันนะ
เมืองที่เต็มด้วยแสงไฟ